ฮัลโหลทุกคน วันนี้นะคะ พานั่งแท็กซี่มากับน้องบอมเบม ตอนนี้เราจะไปทานกุ้งถังกันณประเทศสิงคโปร์ วาร์ปไปเลยดีกว่า ปิ้วถึงแล้วนะคะเสียงดังมากก็เลยอุดหูนิดนึง <laughs> นี่ค่ะหน้าร้านนะคะ ร้านชื่อ bucketta ที่ตึก Golden Mile Singapore นะคะ มาดูเมนูที่เราแบบชอบมาก อันนี้คือปูดอง ปูไข่เลยแบบฟินมาก กินเป็นเซตนะคะ แล้วแบบที่มาที่นี่ต้องสั่งก็คือนี่เลยค่ะ แบบฟินเฟอร์มาก ก็คือกุ้งถังนี่เอง ดูค่ะ แบบอันนี้คือตั้งใจถ่ายมา แล้วก็ทานกับเครื่องดื่มนะคะ แล้วจริงๆเราสั่งแบบอย่างอื่นมาด้วย แต่แบบพอยต์เด็ดๆก็คือกุ้งถังเนี่ยแหละค่ะ ว่างๆนะคะ ก็ถ้ามาเที่ยวสิงคโปร์นะคะ ก็แวะมาทานกันได้นะคะ